ตีหัวแตก สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้อยู่ในเกม Free Fire กันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด sub กดติดตามด้วยนะครับเสร็จแล้วเราไปเล่นกันเลย
ตัวตัวเปิดอะตัวตึงลงเกณฑ์อะไรเงี้ยแบบตัวเปิด เปิดนะครับจังหวะนี้ไม่มีใครตาม
หัวหนึ่ง
นี่ไงตัวเปิด
หัวสอง
นี่ตัวเปิดไปแล้วหนึ่ง
อ่ะเล่นล้อเลียนหน่อยละกันเล่นล้อเลียนหน่อยละกันนะ มาดิอ่ะนี่แน่นี่แน่ <laughs> ผมว่าเขาต้องเค้นผมแน่เลยผมไปเต้นเยอะๆใส่เขา
สวย
เอ้าจบแล้วนี่ <laughs> อ้าวอัดตูก็แต่เหมือนกันหรอครับเนี่ยอืมเพิ่งรู้
ฟัง
ลุยเลยละกันนะคะเมียฮูงี้ฮัม
ดี อ้าว
หัวหนึ่ง
อย่ายิงอย่ายิงขอร้องอย่ายิงอย่ายิง โอ้โหมันลุมอ่ะ สองตัว
หัวสอง
เฮ้ยตรงนี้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 ตัวท้ายตรงนี้ เออ
หัวสาม
นี่ นี่ เอ้ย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  เอ้ย เอ้ยอ่านตัวแตก เฮ้ยเก็บสี่เหรอ เออนะ
อ้าวตายแล้วเหรอครับ ผมเพิ่งเห็นนะครับ
ไม่เชื่อเลย สวยเตอร์ช่วยหน่อย
ครับ
พี่หน่อย
วิ่ง
อุ้ยเกือบตาย ห้าวห้าวห้าวฝั่งนู้นห้าว อย่าห้าวหนุ่มมะม่วงเดี๋ยวจะเรื่องหมดตะเล โอ้ยโอ้ยตายแก้ว นี่ไง
เฮ้ยอย่าซ่ากับปืนอย่าซ่ากับปืน
จุ๊บจุ๊บจุ๊บพี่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  โหเตอร์เกิน
อะ ตายหมดตี้แล้วเหรอครับผมยังไม่ได้ทันเล่นสักคิวหนึ่งเลยนะได้เจ็ดคิวแล้วเหรอเฮ้ยตอนเมื่อกี้เก็บสามตัวด้วยทุกคน หัวหนึ่ง หัวสองหัวสาม ไม่โดนไม่โดนอีกเลย เฮ้ยแล้วมาข้างๆผมทำไม
เตอร์ชุบพี่ไหน
มันชุบไม่ได้พี่
เนี่ย
ทำไมมันชักภูมิใจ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  โอ้ยเก็บสาม เฮ้ยกระตุกกันไว้กระตุกกันไว้ กระตุกกันไว้อุ้ยไม่ต้องกระตุกแล้วมันต้องมีคน ปุ๊บปุ๊บปุ๊บกระตุกกันไว้กระตุกกันไว้ปุ๊บปุ๊บกระตุกกันไว้ปุ๊บปุ๊บปุ๊บกระตุกกันไว้ปุ๊บปุ๊บ
ไปพัก
กระตุกกันทุกคนกระตุกไว้กันไว้กระตุกไว้กระตุกไว้เอ้ยกระตุกกันเอาไว้กระตุกกันเอาไว้มันมาแล้วกระตุก อะไรกันครับเนี่ย โอ้ย ใช้วิชากระจุกกันชนะเฉย วิชากระจุกกันชนะเฉยเลย วิชากระจุกกันชนะเฉย
มันอยู่ข้างหลังแล้ว
เออมันอยู่ข้างหลังมันเล่นตึงพี่มันเล่นตึง โคตรตึงอะบอกเลย ผมต้องมาดูหน้าอีก ต้องมาดูคนเดียวอีกโอ้ย มาดิ
เดี๋ยวขึ้นช้านะเดี๋ยวขึ้นช้าให้ไว้
หมดตี้ หัวแตกซ้ำ
แต่ครับสาม ผมเปลี่ยนดีกว่า
ได้
ใครไปว้าบะครับ
ตามเลยเตอร์ตามเลยเตอร์
ใช้ปืนธรรมดายิงคนเฉย
ตามเลย
รู้ไหมครับผมทำไมว้าผมเน็ตไม่ดี เน็ตไม่ดีเฉยๆครับเน็ตเก้าเก้าบวก ไม่รู้ว่าเน็ตเป็นอะไรไม่รู้
เตอร์ทำตัวนู้นก่อนเตอร์ทำตัวนู้นก่อนเตอร์ทำตัวนู้นก่อน
ครับเตอร์มันรีเตอร์อยู่ เตอร์ไปแล้ว เอามาเตอร์เอามา ยิงไม่ถึงกี่ที่สับเลยสับกระโกบ
ไหว
อีกตัวหนึ่งนี่อยู่ไหน
ข้างล่างข้างล่าง
กำลังจ้องมือคุณอยู่
ข้างล่างข้างล่าง
ตรงเพื่อนอะเตอร์ตรงเพื่อนอะ
เออเออจังหวะนี้ก็เออเออ
เอาเตอร์เตอร์เตอร์ไม่ยิงเหรอ
แล้วก็ มายิงแนวหลัง
เตอร์ เอ้ยอย่าเล่นเนี่ยไอ้นี่ดิ
มันลงไปแล้วมันลงไปแล้ว
ยิงมันดิสวย
เจ็บหนักเจ็บหนักเจ็บหนักเตอร์เจ็บหนักเตอร์เจ็บหนัก
แอบแตกแล้วนะ
เจ็บหนักอาการสาหัส ไอ้
เฮ้ย
ไอ้ห้องนู้น แล้วก็มาห้องนี้
ตายวงแล้วเตอร์
เฮ้ยสายที่เอ้ยยิงหัวแล้ว โหดเกิน
เฮ้ย
เดียวแตก
มันดีดเข้าหัวเฉยอะผมยิงตัวแต่มันดีดเข้าหัวเฉย เฮ้ยหัวแตก
ไฮไลท์
เชียนหัวเก็บสี่เลยอะครับ <laughs> เฮ้ยไอเสื้อเขียวตัวนั้นมันชุบเพื่อนไม่คิดชีวิตเลยว่าจะตั้งไอวอก่อนไหม
ไฮไลท์เฉย
อ้าวตายแล้วเหรอครับ ยังไม่ได้เล่นเลยนะ